คอลัมน์คิดเขียนคุยโดยรุ่งเรืองปรีชากุล วันพุธที่ 18 กันยายน 2567 สันดานนักการเมืองพรรคเพื่อไทย นักการเมืองนั้นไม่เคยสนใจประโยชน์สุขของประชาชนอย่างแท้จริง คิดแต่ผลประโยชน์ของตนเองก่อนเป็นอันดับแรก รัฐบาลพรรคเพื่อไทยที่อ้างว่ามาจากการเลือกตั้งและเป็นประชาธิปไตยก็เช่นกัน เห็นหน้าเห็นตาแต่ละคนแล้วมองทะลุถึงหัวใจมีแต่ปลอมๆ ปากชอบอ้างประชาชนและประเทศชาติ แต่ทุกเรื่องทุกปัญหาที่ลงมือปฏิบัติ มีเป้าหมายอยู่ที่ผลประโยชน์ และการกระชับอำนาจเพื่อสืบทอดอำนาจ และสืบทอดสันดานต่อไปในวันหน้า ชัดเจนที่สุดก็คือ โครงการ Digital Wallet เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ซึ่ง 1 ปีผ่านไป และเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีมาเป็นคนที่2ก็ยังไม่ได้กระตุ้นกันสักที มีหนำซ้ำกระตุ้นไปกระตุ้นมาก็กลายเป็นว่าเอาเงินภาษีของประชาชนมาหว่านแจกเฟสแรก เฉพาะกลุ่มเปราะบางเป็นเงินสดคนละ 10,000 บาทจำนวน 14.5 ล้านคน โดยใช้เงินงบประมาณทั้งสิ้น 1.42 แสนล้านบาท และเป็นเงินก้อนโตที่คนไทยทั้ง 70 ล้านคนจะต้องแบกรับภาระการใช้หนี้ร่วมกันในอนาคต แน่นอนว่ากลุ่มเปราะบาง 14.5 ล้านคน ที่จะทยอยแจกในเฟสแรกตั้งแต่วันที่ 25 กันยายนนี้เป็นต้นไป โดยแจกให้แก่ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน ซึ่งรัฐบาลเคาะตัวเลขออกมาแล้วว่ามีจำนวน 12.4 ล้านคน และผู้พิการอีก 2.1 ล้านคนนั้นไม่มีใครคัดค้านหรือไม่เห็นด้วย มีแต่เสียงสนับสนุนว่าสมควรที่จะได้รับการดูแลเป็นลำดับแรก แต่ถ้าหากพิจารณากันให้ถ่องแท้ก็จะเห็นว่าการแจกเงินตามโครงการ Digital Wallet ที่เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ จากเดิมที่กำหนดว่าจะแจกประชาชนคนไทยทั้งหมด 50 ล้านคน ที่มีอายุตั้งแต่ 16 ปีขึ้นไป โดยมีเงินได้ไม่เกินปีละ 840,000 บาท และไม่มีเงินฝากทุกบัญชีเกิน 500,000 บาท ถึงวันนี้ก็ได้เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง แจกได้เฉพาะเฟสแรกกับกลุ่มเปราะบางเท่านั้น และจากแจกเงินดิจิทัลก็เปลี่ยนเป็นแจกเงินสด ทั้งนี้นอกจากจะแจกได้เฉพาะเฟสแรกกับกลุ่มเปราะบาง จากเงินดิจิทัลเป็นเงินสด เงื่อนไขในการจับจ่ายใช้สอยที่เคยจำกัดเฉพาะสินค้าอุปโภคบริโภคบางรายการ ก็เปลี่ยนเป็นไม่มีข้อกำหนดใดๆ สามารถซื้อได้ทุกอย่างที่ขวางหน้า ไม่ว่าจะหวยบนดินใต้ดิน หรือเครื่องดื่มยาดองของเมา ตลอดจนพื้นที่ในการจับจ่ายใช้สอย จากเฉพาะในเขตอำเภอ ก็สามารถนำเงินไปใช้ที่ไหนก็ได้ ทั่วทั้งจักรวาล ถามว่าใครได้ประโยชน์เต็มๆ ก็พรรคเพื่อไทยนั่นแหละ ไม่ใช่ใครที่ไหน เพราะนี่คือโครงการประชานิยมของระบอบทักษิณ เอาเงินของแผ่นดินไปจ่ายให้ชาวบ้านตามที่พรรคเพื่อไทยหาเสียงตกเขียวไว้ตอนเลือกตั้ง ซึ่งกลุ่มเปราะบางจำนวน 14.5 ล้านคนนั้น ส่วนใหญ่ล้วนเป็นชาวบ้านที่อยู่ในชนบท นี่ก็คือเป้าหมายในการเลือกตั้งทั่วไปครั้งหน้าของพรรคเพื่อไทย แบบตรงเป้าตรงประเด็นสำหรับความหวังที่จะชนะการเลือกตั้งแบบแลนด์สไลด์ เช่นเดียวกับที่พรรคไทยรักไทยเคยทำมาได้แล้วเมื่อครั้งอดีต โครงการดิจิทัลวอลเล็ตก็ไม่ต่างจากโครงการ 30 บาทรักษาทุกโรค หรือโครงการกองทุนหมู่บ้านละ 1 ล้านบาท ที่จากพรรคไทยรักไทยมาจนถึงพรรคเพื่อไทยในวันนี้ก็ยังใช้อ้างเป็นผลงานตีกิน หรือหาคะแนนนิยมจากชาวบ้านได้ ดังนั้นการแจกเงิน 10,000 บาทด้วยเงินสด ในความเข้าใจอันเป็นการฝังจำของชาวบ้านก็คือ เป็นนโยบายของพรรคเพื่อไทย และเป็นบุญคุณที่ชาวบ้านจะต้องทดแทนเมื่อการเลือกตั้งมาถึง พร้อมกับยังมีการจ่ายเงินซื้อเสียงอัดฉีดที่หน้างาน เมื่อถึงวันเลือกตั้งเป็นโบนัสพิเศษอีกต่างหาก ถึงที่สุดแล้วเฟส 2 ที่จะแจกหลังจากแจกเฟสแรกให้แก่กลุ่มเปราะบางจำนวน 14.5 ล้านคนสำเร็จแล้ว ก็ไม่แน่ว่าสำหรับกลุ่มผู้มีสมาร์ทโฟนที่ได้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐไว้แล้วจำนวน 36 ล้านคนนั้นจะได้รับการแจกหรือไม่ เพราะว่ากันตามจริง เฟส 2 จะดำเนินการต่อไปได้หรือไม่ได้นั้น ไม่ใช่ปัญหาที่พรรคเพื่อไทยจะต้องวิตกกังวล เนื่องจากกลุ่มเปราะบาง 14.5 ล้านคน คือเป้าหมายสำคัญในการเลือกตั้งครั้งหน้าได้ผลบรรลุแล้ว และถ้าหากไม่มีปัญหาอุปสรรคใด อันเป็นเหตุให้ต้องยกเลิกเฟส 2 สามารถดำเนินต่อไปได้ ก็ถือว่าเป็นกำไรและโบนัสของพรรคเพื่อไทย ที่จะได้คะแนนนิยมจากคนจำนวน 36 ล้านคน ซึ่งได้ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐเพิ่มขึ้นมาอีกหลายล้านเสียง จากนโยบายประชานิยมตามโครงการดิจิทัลวอลเล็ตที่พรรคเพื่อไทยจะมีแต่ได้กับได้ โดยไม่ต้องควักเงินจากกระเป๋าของนายใหญ่แห่งบ้านจันทร์ส่องหล้ามาแจก อีกประการหนึ่งที่ยังเป็นอุปสรรคสำคัญก็คือ บทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญฉบับปี 2560 ที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน ซึ่งเป็นรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกง ที่นักการเมืองช่อฉนหวาดกลัวหนักหนา บทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญฉบับนี้ วางกลไกคัดกรองผู้ที่จะลงสมัครเป็นสสตั้งแต่ด่านแรกที่กำหนดไว้ในมาตรา 98 เกี่ยวกับคุณสมบัติต้องห้ามของผู้ที่จะลงสมัครรับเลือกตั้ง และนอกจากนั้นการเข้าสู่อำนาจนายรัฐมนตรีหรือนายกรัฐมนตรีก็มีบทบัญญัติตรวจสอบที่เข้มข้นยิ่งขึ้นไปอีกตามมาตรา 160 ตามมาตรา 160 ที่ว่านั้นมีตัวอย่างให้เห็นแล้วก็คือการที่นายเศรษฐาทวีสินต้องพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเพราะขาดคุณสมบัติตามมาตรานี้วงเล็บ 4 ที่กำหนดไว้ว่า มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ และวงเล็บ 5 ไม่มีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืน หรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง จากการแต่งตั้งทนายถุงขนม นายพิชิตชื่นบาน เป็นรัฐมนตรี และเวลานี้มาดามแพ แพทองธารชินวัตรก็เป็นอีกคนหนึ่ง ที่มีผู้ร้องให้พ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตามบทบัญญัติดังที่กล่าวมา จึงเห็นได้ว่าหลังจากรัฐบาลอุ๊งอิ๊งหนึ่งแถลงนโยบายต่อรัฐสภาเสร็จสิ้น ว่าจะเร่งจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน ให้เป็นประชาธิปไตยมากขึ้นโดยเร็วที่สุด ซึ่งก็เร็วทันใจจริงๆ เพราะเมื่อวันที่ 14 กันยายนวานนี้ นายชูศักดิ์ สิรินิล รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทย ได้ให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้า การยกร่างแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญ รายมาตรา เกี่ยวกับประเด็นจริยธรรมและความซื่อสัตย์สุจริตว่าพรรคเพื่อไทยเป็นเจ้าภาพ ซึ่งเรากำลังยกร่างอยู่ โดยนายชูศักดิ์กล่าวว่าอย่างเร็วที่สุดภายในสัปดาห์หน้าก็อาจจะยื่นร่างแก้ไขเสนอต่อสภาได้ ที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นพรรคเพื่อไทยยังมองไปถึงการแก้ไขกฎหมายที่จะเอาผิดกับบรรดานักร้องที่ยื่นตรวจสอบปมจริยธรรมของรัฐมนตรีและนายกรัฐมนตรีอีกด้วย ทั้งหมดนี้ก็คือการให้ได้มาซึ่งผลประโยชน์และอำนาจที่จะสืบสันดานกันต่อๆไป มันก็คือการที่จะต่อท่อเพื่อสืบอำนาจนั่นเอง รุ่งเรืองปรีชากุล